จูนพลังแห่งความเชื่อมั่นในตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจโค้ชออนนะคะ โค้ชอร Spiritual and Energy Expert ปรับสมดุลพลังชีวิต วันนี้มาปรับสมดุลพลังชีวิตด้วยการ รู้เท่าทันตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง เลือกความคิดคำพูดและการกระทำ ที่สนับสนุนตัวเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาสนับสนุนตัวเรานะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตามตอนนี้และย้อนหลัง สวัสดีค่ะพี่เบน วันนี้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ อ่าเวลาเปลี่ยน <laughs> เป็นไงบ้างเมื่อวานกับวันนี้ <laughs> เพราะว่าเมื่อวานอ้าวมาดูนาฬิกาเนาะก็ตลกเหมือนกัน เพราะว่าทุกปีจะเป็นอะไรแบบนี้ เพราะว่า จะเป็นคืนวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แมวสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เพจเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอะไรแบ่งปันจากการที่ เราทุกคนเราเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เรียกเพื่อนๆเข้ามารับชมด้วยกัน อ่า พี่แมวเป็นยังไงบ้างคะสบายดีนะคะ เคลียร์และจูนให้เรียบร้อยแล้วก็ อ่าสวัสดีค่ะพี่เล็กอ๋อวันนี้ดีใจที่พี่เล็กได้เข้ามาฟังด้วย พี่เล็กเป็นยังไงบ้าง อ่าพี่เล็กช่วงนี้ทำงานเยอะมากดึกมากเนาะพี่ก็หมดอ่า คอร์สไปแล้วหมดโปรแกรมไปแล้วพี่เล็กก็ต่ออีกหนึ่งปี แล้วก็ลงอ่าคอร์สอ่าพลังจิตใต้สำนึกเนาะ แล้วก็พี่เบนด้วยพี่เบนก็ต่อแล้วก็ อ่าพี่แมวใกล้หมดแล้วเหลืออีกหนึ่งเดือนอ่าก็เดี๋ยวค่อยเขียนข้อมูลข้อความ ความเชื่อความคิดใหม่ที่พี่แมวสามารถ จูนเข้าไปนะแล้วก็เชื่อมกำลังใส่พลังข้อมูลความดีเข้าไปในกายของเราใหม่ฟังข้อมูลที่ให้ผลลัพธ์กับชีวิต เพราะว่าพี่แมวชัดเจนกับตัวเองมากมากๆนะคือทุกคนเลยในความแตกต่างมีความสุขมากขึ้นสวัสดีค่ะคุณพรเทพ สบายดีนะคะ อ่าให้ดียิ่งขึ้นไวๆนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณค่ะ พี่เล็กบอกว่าทำทุกวันเพราะว่า เราจะใส่พลังความ อะไรคะ ใครใครตอบได้บ้างสวัสดีค่ะน้องฝนเป็นไงบ้างสบายดีนะคะ ใคร รู้บ้างว่าเราจะให้พลังของตัวเองเราจะเชียร์ตัวเองในด้านไหนมากที่สุดในแต่ละวัน เรื่องลบเรื่องที่เราไม่ต้องการ เป็นกันไหมคะ แล้วเราจะใส่ความเราจะหาความที่แบบ ความรู้ทั้งความรู้สึกทั้งความคิดความเชื่อการกระทำใส่ลงไปในข้อมูลในใจของเรามากทุกวัน ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะคะนี่คือการทำงานของใจของเราความคิดของเราอ่า เมื่อกี้คุยกับพี่เล็กสุวาพิษนะคะพี่เล็กบอกว่าไปดูหนังเรื่อง The Matrix นะภาคสามที่ เกี่ยวกับนีโอในขบวนรถไฟใช่ไหมคะอ่าพี่เล็กไม่เข้าใจพออธิบายให้พี่เล็กเข้าใจปุ๊บอ่าเริ่มเก็ตมากขึ้นว่า ความคิดนะคะ คิดในด้านลบไม่จบไม่สิ้นแล้วออกมาไม่ได้ทั้งๆที่รู้นะคะว่าไม่ชอบแต่มันดึงมันหมุนมันวนเข้าไปอยู่ใน เรื่องลบๆหรือเรื่องที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเพราะว่าอะไรคะ หัวใจจิตใจของเรานะคะ ใจเขากินอารมณ์กินความรู้สึกไม่รู้ว่า ลบและบวกเขาจะเป็นในสิ่งที่เรากินและใส่ค่าความหมายความรู้สึกให้เมื่อคิดสิ่งนั้นมากขึ้นทำบ่อยๆมากขึ้นก็จะเล่นนะคะแล้วกินอารมณ์ความรู้สึกแล้วในที่สุดก็ชอบนะคะไปเกาะยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้ ในทางพุทธคือว่าปล่อยวางไม่ได้ยึดติดอ่ายึดอยู่ในบางสิ่งบางอย่างนะไม่ผิดไม่ถูกนะคะ ภาษาทั่วไปก็คือ ภาษาฝรั่งก็คือ attachment คือเราไปยึดไปเกาะไปติดนะคะ เป็นชาวเกาะใช่ไหมคะเกาะความรู้สึกผิดเกาะความรู้สึกลบอ่า ไม่ผิดไม่ถูกนะคะแต่หากวันนี้คุณรู้เท่าทันคุณเข้าใจและคุณสามารถออกมาจากวงจรของขบวนรถไฟความคิดนะคะความคิดที่ไม่จบไม่สิ้นออกมาถอยออกมาแล้วใส่ข้อมูลใหม่ที่มีพลังเลือกความคิดความเชื่อ ที่มีพลังสั่งสั่งสั่งจิตใหม่ใส่ข้อมูลไปใหม่นะคะที่แบบฝังรากนะคะเป็นจิตใต้สำนึกใหม่ที่มีพลังเมื่อเราให้ความมั่นใจเรานะคะตัวเองมากขึ้นให้พลังชีวิตมากขึ้นชีวิตเราดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยสวัสดีค่ะพี่บีขอบคุณนะคะที่เข้ามาตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะทุกคนทั้งตอนนี้และเข้ามาย้อนหลังนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิชาสบายดีนะคะเดี๋ยวเจอกันวันไหนเอ่ยวันศุกร์หรือวัน พฤหัสเนาะเดี๋ยวมาดู ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งอ่าขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะพี่เล็กบอกว่าวันนี้ยังทำอยู่ค่ะงานเยอะค่ะและก็สนุกกับงานที่อ่า ในทุกๆวันเนาะพี่เล็กเปลี่ยนไปเยอะมากเงินไหลมาจากทุกทิศทุกทางใช่ค่ะพี่เล็กอยู่หนึ่งปีแล้วเคลียร์และจูนความรู้สึกและพี่เล็กเริ่มเขียนจากเนาะจากสุขภาพของพี่เล็กแบบไม่โอเคเลยเพราะว่านอนน้อยแล้วก็เป็น อะไรนะคะ L แอล เอส ดี หรือ ไม่แน่ใจเนาะตอนนี้พี่เล็กชัดเจนขึ้นดีขึ้นมากๆเลยใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปที่มีพลังพี่เล็กสนุกกับงานเมื่อก่อนเนาะขอแบ่งปันหน่อยหนึ่งนะคะพี่เล็กพี่เล็กจะคุยกับโค้ชออนว่าเออรู้สึกไม่โอเคเลยเวลาไม่มีงานหรือไม่ได้งานอะไรแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้พี่เล็กเห็นความเปลี่ยนแปลงพี่เล็กนะคะบอกว่ามีความสุขมากขึ้นเงินงานไหลมาทุกทิศทาง เพราะเมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองรักตัวเองมากขึ้นรู้สึกดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นเงินไหลมาทุกทิศทางเพราะว่าเราใส่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เราเชียร์ตัวเองไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเชียร์หรือสนับสนุนหมายถึงว่าในความรู้สึกนะคะไม่ต้องรอ เพื่อนๆสนับสนุนเรายอดเยี่ยมมากดีมากแต่เราจะรอให้เขามาบอกว่าเธอยอดเยี่ยมมากเธอโชคดีมากเธอโคตรดีมาก อันนั้นยิ่งรอยิ่งท้อยิ่งไม่สำเร็จใช่ไหมคะแต่หากว่าวันนี้เรารู้จักตัวเองเรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้มากขึ้นนะคะจิตใจของเรามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมาจากความสุข แต่ เราเข้าที่ความคิดเราไม่ได้เข้าที่ใจนะคะเมื่อเราเข้าใจกระบวนการของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกทำทำงานยังไงจิตไร้สำนึกทำงานยังไง ข้อมูลอะไรยังไงร่างกายมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราเรียนมาก็จริงแต่เราเรียนมาแล้วเราจำเมื่อมาจากความจำเราจะเล่นจากความจำเราไม่ได้เล่นจากความเป็นจริงที่เห็นจากโลกภายในมีกายต่างหากมีใจต่างหากความคิดต่างหากอยู่ด้วยกันแล้วแยกกันอยู่ เชื่อมโยงกันยังไงทำอะไรยังไงนะคือ เมื่อเราเห็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโลกภายนอกยิ่งเชื่อมโยงให้เราเข้าใจมากขึ้นหนังสือที่เราเรียนมาจากความจำเราจะออกจากความจำความเชื่อละมันไม่ได้เชื่อว่าซึ่งเราไม่ได้เชื่อว่าถ้าพ่อแม่ถ้าพ่อแม่บอกว่าเป็นแบบนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ซึ่งเราสามารถมองเห็นความจริงว่า อ่าอ่ะสมมุติว่า มีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งนะก็คือว่า สามีโค้ชออนเชื่อว่าผู้ชายไม่ควรอยู่ในใน ในครัวนี่คือการเลี้ยงดูมาจากพ่อแม่พี่น้องใช่ไหมคะปู่ย่าตายายแล้วย่าจะไม่ให้เข้าบ้านเพราะเขาอยู่กับย่าแต่เล็กๆแล้วก็ให้อยู่ทำงานนอกบ้าน แล้วเขาเชื่อแบบนี้มาตลอดเขามีภรรยาเขาก็ไม่ทำ อ่า พอตื่นรู้เขาจะออนเคลียร์ให้มากขึ้นเจาะเข้าไปมากขึ้นซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยแต่มันเป็นความเครียดอย่างอื่นพอเขารู้และเข้าใจมากขึ้นเขากลับมาทำ กับข้าวอาหารไทยที่ไม่เคยทำอยู่ด้วยกันยี่สิบสามปีนะคะไม่เคยแตะไม่เคยทำปีละครั้งอันนี้คือยืนยันเรื่องจริงนะคะแต่ว่าเขาเป็นคนดีมากในเรื่องของเป็นพ่อบ้านหานะทำอย่างอื่นแต่ว่าเรื่องในบ้านนี่คือความเชื่อที่เป็นการทำร้ายตัวเขาเองเมื่อเราอยู่กันนานขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราคิดใช่ไหมคะทุกคนอ่าอันนี้คือยกตัวอย่างแต่เมื่อเขาเข้าใจตัวเองมากขึ้นเขารู้จักตัวเองมากขึ้นเขาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้มากขึ้นคลายความเครียดความกังวลไม่ทิ่มแทงหัวใจตัวเองไม่ ทำร้ายหัวใจตัวเองกลับมาอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้มากขึ้นใส่พลังความเชื่อใหม่เข้าไป เขาสามารถนะคะทำกับข้าวไทยแป๊บเดียวทำสำเร็จหุงข้าวได้นะคะเมื่อวานก็ทำไก่ผัด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครั้งที่สองนะอันนี้คือเอาสามีของตัวเองมาเล่าในด้านบวกนะคะ คือว่าด้านลบของเขาก็มีเยอะโค้ชออนก็เป็นเหมือนกันไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะคะแต่ว่าเมื่อเชื่อมั่นในตัวเองเมื่อมีความสุขในตัวเองเมื่อให้พลังกับตัวเองแล้วความชัดเจนนะคะ เห็นแบบ แตกต่างมาก ซึ่งไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกนะคะ แต่ว่า เราส่วนมากแล้วเราเก็บข้อมูลในด้านลบฝังเข้ามาในจิตใต้สำนึกตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะหนึ่งขวบอ่ะสองขวบสามขวบถึงแปดขวบเด็กอยู่ในโซนของซอมบี้อยู่ใน trance หรืออยู่ในคลื่นของเทด้านะคะคลื่นของการหลับลึกหลับไหลใครพูดอะไรมาจำคิดพูดทำตามไม่มีการแยกแยะแยกแยะไม่ได้ไม่รู้ถูกไม่รู้ผิดไม่รู้ดีไม่รู้ชั่วรู้ว่าทำแบบนี้คิดแบบนี้พูดแบบนี้ส่งข้อมูลออกไปแบบนี้สวนไปแบบนี้ ค่าความหมายภาษาวัฒนธรรมประเพณีนะคะร้อยแปดพันชาติพันภาษาไม่ผิดไม่ถูกแต่เมื่อคุณอยู่ในเมืองไทยคุณโตที่เมืองไทยคุณเชื่อแบบนี้คุณทำแบบนี้เกิดมาเป็นฝรั่งคิดแบบนี้พูดแบบนี้ทำแบบนี้อันนี้ฝรั่งที่โอคลาโฮมานะคะแฟนก็จะออนเกิดที่โอคลาโฮมาแต่อยู่ในแถบของเท็กซัสความเชื่อของคนที่นี่เป็นแบบนี้แต่ความเชื่อของบางคนเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกแต่เมื่อเราเข้าใจและเรากลับมาย้อนดูนะคะว่าการที่เราให้พลังนะคะความอ่อนแอแก่จิตใจชีวิตของเราเป็นไปตามการให้ค่าและความหมายอันนั้น อ่าแต่เมื่อใดที่เรารู้เท่าทันเราเคลียร์เอาข้อมูลเก่าออกแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองสร้างพลังคุณธรรมความดีงามที่ทุกคนมีอยู่แล้วยี่สิบ แปดสิบนะคะใส่กำลังตัวนี้มากขึ้นมากขึ้นเราจึงเห็นความเป็นไปได้ความเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนพฤติกรรมถาวรเลยอ่าอันนี้ก็แบ่งปันทุกคนในวันนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ พี่คุณนิชาบอกแชร์สิบกลุ่มขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ทานยาที่โรงพยาบาลเลยสุดยอดมากๆค่ะพี่เล็กพี่เล็กเริ่มจากนะตอนแรกๆเลยต้องให้พี่เล็กแบ่งปันนะว่าพี่เล็กแบบคุณหมอให้กินยาไม่กินพอมาเจอโค้ชออนรู้สึกดีขึ้นชัดเจนขึ้นก็ไม่กล้าบอกหมอพอไปหาหมอหมอก็ดุอีกเนาะแต่โค้ชออนบอกว่า ให้ฟังคุณหมอทำตามคุณหมอนะคะและ ทำตามความรู้สึกของตัวเองด้วยบางสิ่งบางอย่างสวัสดีค่ะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ซึ่งโค้ชออนไม่ได้เป็นหมอแต่โค้ชออนแนะนำทุกคนที่ไม่สบายต้องหาหมอด้วยนะคะ เมื่อเราปรับภายในเรามากขึ้นเราเคลียร์มากขึ้นร่างกายจิตใจเราแข็งแกร่งขึ้นความคิดเราแข็งแกร่งขึ้นร่างกายของเราจึงดีขึ้นเมื่อเราใส่ข้อมูลความเชื่อมั่นความสุขให้ใจมากขึ้น คำติฉินนินทาการว่าตัวเองการดูถูกตัวเองการเหยียบย่ำตัวเองโดยไม่ตั้งใจนะคะโดยไม่รู้สึกตัวหรือรู้ไม่เท่าทันตัวนี้จะค่อยหายค่อยทยอยออกไปละค่อยเบาบางลงแล้วตอนนี้เรากลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองจงใส่พลังความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากยิ่งขึ้นชัดเจนมากขึ้น เมื่อนั้นคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงแน่นอนและเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถาวรเลยเพราะว่า โค้ชออนจะดูแลทุกคนนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าที่โค้ชออนดูแลก็คือจิตใต้สำนึก และทุกคนจะมีจิตสำนึกของตัวเองก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามาอยู่ด้วยกัน มันรวมกันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเปลี่ยนค่าจาก แปดสิบ ยี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ สามสิบ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจากลบแปดสิบ ใช่ไหมคะให้เป็น เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ จากบวก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เราเห็นความชัดเจนความเปลี่ยนแปลงจากรากของความคิดความเชื่ออ่านี่คือความสำคัญอย่างหนึ่งว่าทำไมจะต้องเคลียร์สามเดือนทำไมต้องหกเดือนทำไมต้องเก้าเดือนหนึ่งปีโค้ชออนย่นระยะจากสิบปีสามปีเหลือแค่หนึ่งปีและทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมาก แล้วเมื่อวานคุยกับพี่แหม่มนะคะพี่แหม่มบอกว่า พี่แหม่มเข้าใจแล้วว่าทำไมโค้ชออนต้องบอกสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนถึงมีความ ชัดเจนเพราะว่าได้ขัดเกลาจิตได้อบรมจิตได้พัฒนาจิตนะคะ และเราฝึกมาตรงนี้เพื่อในกระบวนการของการกลับเข้ามารู้แจ้งเห็นจริงในตัวเราเท่านั้นข้อมูลของคนอื่นข้อมูลของคนทั่วโลกสำคัญมากแต่ความรู้มากมายบนโลกแล้วเกิดมาสิบชาติ เรียนไม่จบเรียนไม่พอเพราะมันเยอะมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการกลับเข้ามาข้างในที่ใจของเราเท่านั้นเองข้อมูลหลากหลายพระเจ้าในตัวเรานะคะพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหรือ Inner Self uh, Infinite Intelligence หรือทุกชาติทุกภาษาที่เรียกสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นนะคะอยู่ที่นี่หมดเลยในกล่องข้อมูลของแต่ละคนเหมือนคอมพิวเตอร์อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะพี่จุ๋ม พี่เล็กบอกว่าเมื่อวันอังคารพุธพฤหัสที่ผ่านมาประมูลงานได้สามจุดทำงานคนเดียวจบแบบง่ายๆสบายๆและเรียบร้อยง่ายๆค่ะโค้ชออนยินดีด้วยค่ะพี่เล็กพี่เล็กครบปีหนึ่งแล้วพี่เล็กไปต่อเพราะพี่เล็กบอกว่าพี่ยังรู้สึกว่าพี่ยังเรียนจากโค้ชออนได้อีกเยอะพี่ขอไปต่อและพี่เล็กมีความกังวลว่าจะไปหรือไม่ไปโค้ชออนเลยแบบว่า พี่เล็ก ถ้าความรู้สึกนะคะความเชื่อของพี่เล็กว่าแบบนี้มันจะหยุดอยู่แค่นี้เลยแม้กระทั่งโค้ชออนเองเมื่อตัดสินใจว่าถ้าลงเรียนแล้วมีหนทางแน่นอนเพราะว่าเราเปิดใจไงคะไม่ได้ผิดไม่ได้ถูกแต่จงเลือกว่าอันไหนที่เรียนแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงจากภายในเพราะว่าโลกภายนอกเราเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงได้แต่ถ้าใจเราไม่มีความสุขถ้าเราไม่มีความสุขนะคะ ทุกสิ่ง ที่อยู่รอบตัวเรามันเป็นไปไม่ได้แน่นอนเป็นไปได้แต่เราไม่เคยมีความสุขที่นี่การกลับเข้ามาที่กายที่ใจของเรารู้เท่าทันนะคะแค่นี้เองที่นี่เดี๋ยวนี้ชัดเจนมากเพราะว่า เวลาเราทำงานสามเดือนหกเดือนใช่ไหมคะกว่าเขาจะปรับเราหรือให้เรามาอยู่แบบในบริษัทถาวรหรือเป็นลูกจ้างนะคะ เต็มประสิทธิภาพหรือว่าเขาเรียกอะไรนะสามเดือนหกเดือนซึ่ง อันนี้เหมือนกันเลยเปรียบเทียบกับข้อมูลในใจจิตของเราถ้าเราฝึกวันเดียวสองวันสามวันการพัฒนาจิตก็ขึ้นลงขึ้นลงแล้วเราก็จะถอยกลับไปอยู่ในขบวนรถไฟของความคิดในด้านลบนะ อันนี้ทุกคนเห็นภาพนะคะคือไม่ผิดไม่ถูกโค้ชออนกว่าจะมาเข้าใจอันนี้นะคะเรียนสามปีที่เป็นครูด้านจิตวิญญาณแล้วนะคะสามปีทุกสามที่นะสามโรงเรียน รวมเป็นเก้าปีที่ฝึกนะคะแล้วก็ฝึกสมาธิเจ็ดเจ็ดเจ็ด สามปีซ้อนนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะคือโค้ชออนไม่ได้เก่งแต่ว่าการที่จะไปถึงสามปีแล้วทำทุกวันทำทุกวันการบ้านภาษาอังกฤษยาวยิ่งกว่าหางว่าวแล้วทำเทียบกับเจ้าของภาษาแล้วก็ฝึกข้างในฝึกฝึกฝึก เป้าหมายของแต่ละคนไม่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเมื่อใดที่คุณเล็งเห็นเป้าแล้วเดินตามเป้าของคุณเนาะเชื่อมั่นในตัวเอง มากพอ วันหนึ่งวันนั้นนะ ความแบบรู้สึกท้อถอยก็ยังมีเยอะกับคือ ปีแรกโค้ชออนแบบโหไม่ไหวแล้วอยากเลิกเรียนเพราะมันเยอะทั้งลูกทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะทำงานไม่มีวันพักเลย พอวันนั้นเดือนปีที่สาม ได้ใบประกาศนียบัตรสอนแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรียนเพื่อมาศึกษาตัวเราเองเนี่ยไม่ได้ฝึกหนักขนาดนี้พอได้มาปุ๊บยังต้องเรียนเพิ่มอีกนะคะ เพราะการเรียนเพิ่มเนี่ยทำให้เราได้ชัดเจนกับตัวเองเราไม่ได้ดีกว่าคนอื่นเหนือกว่าคนอื่นแต่เราแค่รู้แจ้งภายในเราหาความสุขเจอมีความสุขมากขึ้นแล้วตรงนี้แหละก็คืออริยทรัพย์จากที่เราคิดว่าเอออริยทรัพย์มันคืออะไรเมื่อเรามีความคิดมีไอเดียมีความเข้าใจมากขึ้นเราสามารถถ่ายทอดให้ตัวเราเองครอบครัวและอีกหลายๆคนแต่ตรงนั้นไม่สำคัญเท่าที่เรารู้ใจตัวเองรู้จักตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นตรงนี้จะเป็น ทรัพย์ที่ทำให้เราเกิดไอเดียเกิดปัญญาว่าเราทำยังไงที่สามารถดูแลตัวเองได้เราสามารถสร้างเงินสร้างงานสร้างชีวิตของเราให้ชัดเจนยังไงนี่คือการกลับเข้ามาให้พลังใจพลังจิตพลังชีวิตของตัวเองศรัทธาตัวเองรักตัวเองให้มากขึ้น แต่หลายคนอาจอาจยังไม่เก็ตถึงตรงนี้เพราะว่าแต่ละคนมีทิศทางที่แตกต่างกันอ่าวันนี้ก็อ่า เจ้มจนมากเนาะก็คือเข้มข้นมาก กับทุกๆวันนะคะโค้ชออนเรียนตรงนี้เพิ่มขึ้นก็คือเรียนทุกวันอีกหนึ่งปี เจ็ดร้อยยี่สิบชั่วโมงฝึกอ่าวันละนะวันหนึ่งเรียนประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ทั้งฝึกด้วยทั้งเรียนด้วยแล้วก็เรียนอีกสองที่นะคะเกี่ยวกับด้านเทอราปีเข้าไปข้างในของการรู้แจ้งที่ละเอียดมากขึ้นเนาะแล้วก็ด้านสะกดจิตนะคะก็คือว่าเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณมากขึ้นมันลึก อยู่แล้วแต่ว่ามาจิตเหนือสำนึกจิตสำนึกกระบวนการของ อ่าการทำงานของต่อมไรท่อของอ่า มีอะไรอีกโอ้ยเยอะมากเลยซึ่งเรียนมาหมดแล้วนะระบบกล้ามเนื้อก็เรียนมาระบบประสาทก็เรียนมานะ ตรงนี้ก็มาเน้นมากขึ้นว่าการทำงานของ จิตสำนึกความคิดนะคือทุกอย่างรวมรวม ลงตัวกันซึ่งเกี่ยวกับ นักบำบัดจิตเลยนะ มันชัดเจนมากขึ้นโค้ชออนเห็นความเปลี่ยนแปลงจากข้างในของตัวเองมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็มีพลัง ในการเข้าใจของตัวเองมากขึ้น สามารถถ่ายทอดให้ทุกคนมากขึ้น และตอนนี้ก็คือ โค้ชออนเปิดคอร์สอันนี้นะคะก็คือ the power of subconscious mind ก็คือว่า พลังจิตใต้สำนึกนะคะ พิชิตความสำเร็จก็มาสั่งจิตอ่ะสวัสดีค่ะน้องออน สบายดีนะคะ คิดถึงนะคะ แล้วก็ อ่าห้าคน Early Bird เต็มแล้ว สี่พันเก้าร้อย ตอนนี้ปรับราคาขึ้น ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ก็ยังมีที่ว่างอยู่ คิดว่าจะรับประมาณ เก้าถึงสิบ คนแค่นั้นจะได้ดูแลในเรื่องของการฝึกอะไรคะ ฝึกเรื่องพลังงานที่การใช้จินตภาพที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าโค้ชออนเรียนตรงนี้มาเอกของด้านจินตภาพที่ไอน์สไตน์บอกนะคะ ความรู้ไม่เท่ากันจินตภาพใช่ไหมคะ การใช้ visualization ซึ่งเอกด้านนี้จะมีแบบหลากหลายที่ให้ทุกคนเรียนรู้ถึงการเข้าไปคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเองยังไง การฝึกอยู่กับที่นี่เดี๋ยวนี้ยังไง สัมผัสพลังงานข้อมูลในด้านลบด้านบวก พลังงานที่อยู่รอบตัวยังไง แล้วก็ มีเกี่ยวกับของ โค้ชออนจดรายละเอียดไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะได้แบบมาเรียนกันว่า พอเราฝึกแล้วจะได้จับทุกคนให้สัมผัสว่ามันคืออะไรสัมผัสดูนะหูตาลิ้นจมูกกายใจที่เรียนมาแล้วในคอร์สสมาธินะคะ แล้วก็มี อีกต่างๆมากมายเลย แล้วก็ในคอร์สต่อไปก็จะมีการเป็น healer ดูแลตัวเองนะคะ ความคิดตัวเอง แล้วคนที่แบบอยากเรียนไปดูแลคนอื่นนะ เหมือนที่โค้ชออนดูแลเพื่อนๆนะคะ ลูกศิษย์หลายๆคนก็โค้ชออนก็มีโปรแกรมนี้ แต่ว่าต้องรออีกประมาณต้นปีเนาะ แล้วก็จะมีคอร์สของ therapy นะคะ คือเรียนลึกเข้าไปอีก อันนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างน่าจะเป็นปีหน้า แล้วก็จะมีคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับว่า ทำไมเราถึงไม่สบาย เรามันเป็นโรคอะไร ความคิดอะไรที่ทำให้เราต้องผ่าตัด ความคิดอะไรที่เราต้อง ปวดหัวเป็นไมเกรน ทำไมเราต้องแบบ มีอุบัติเหตุเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันนี้ก็จะเข้าลึกไปที่กับกระบวนการภายในของร่างกาย ซึ่งมันชัดเจนมาก แล้วก็มีอีกมากมาย แต่ว่าคอร์สนี้ก็คือตอนนี้ก็อยู่ในที่ ห้าพันเก้าร้อย นะคะ จากราคาเต็ม สองหมื่นห้าพัน ซึ่งอขออภัยค่ะ ไม่ได้ปิดประตู <laughs> ก็ ใครสนใจก็ทักโค้ชออนมาได้นะคะ ก็เรียนวันที่ เก้า และ สิบ ธันวานะคะ สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเมืองไทย สองวันนะคะ เรียนข้อมูลเบื้องต้นมาดูเรื่องของการ ความคิดก่อนเนาะ แล้วก็สมาธิแตกต่างยังไง การหลับตากับจิตใต้สำนึกยังไง อะไรยังไง แล้วก็จะมาฝึกกันเพื่อที่จะได้เอาไปใช้กับชีวิตประจำวัน แล้วใส่ข้อมูลที่ฝังเป็นข้อมูลของเราใหม่ให้ชัดเจนให้ละเอียดมากขึ้น เพราะว่าสำหรับคนที่ผ่านการฝึกการเคลียร์มาแล้ว เวลาเรียนแบบนี้ยิ่งเข้าใจมากขึ้นและชัดเจนมากขึ้น แต่หากคนที่มาใหม่ยังไม่เข้าใจก็จะมีขั้นตอนอีกแบบหนึ่งนะคะ คือสอนได้แบ่งปันได้ แต่ความเข้าใจการเรียนรู้จะแตกต่างกัน แต่ก็เรียนได้นะคะะถ้าใครสนใจก็สอบถามโค้ชออนได้นะคะ วันนี้คิดว่าได้ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากเพราะว่าหากเราไม่ให้พลังในตัวเองนะคะรู้ไม่เท่าทันและเห็นความคิดไม่ทันนะ เราไม่สามารถออกจากวงจรนี้ได้แบบตามที่เราปรารถนาแต่เมื่อใดที่เราคิดพูดทำลงมือทำนะคะชีวิตเราชัดเจนแน่นอนก็มีตัวอย่างของพี่เบนก็ชัดเจนมากเดี๋ยวต้องให้พี่เบนมาแบ่งปันเนาะพี่จุ๋มก็ชัดเจนขึ้นมากวันนั้นคุยกับพี่จุ๋ม จากปารีสนะพี่จุ๋มแบบมีความสุขมากเริ่มเชื่อมกับตัวเองแต่ พี่จุ๋มใช้เวลากับปีเหมือนกันเนาะกว่าจะพูดตรงนี้ออกมาได้ก็คือมาเคลียร์ล่าสุดเลยเนาะพี่จุ๋ม แบบ happy มากมีความสุขมากแล้วก็หลายคนหลายท่านด้วย ทุกคนเลยนะที่อยู่ที่เรียนจากหนึ่งเดือนสามเดือนสี่เดือนทุกคนแตกต่างและเติบโตมากมายก็ยินดีกับทุกคนทุกท่านและก็ภูมิใจกับทุกคนทุกท่านมากๆเลยวันนี้ไปแล้วนะคะหาก มีอะไรก็ สอบถามโค้ชออนได้หากอยากเรียนเพิ่มก็สอบถามได้นะคะแล้วก็ หลายท่านที่จบโปรแกรมแล้วก็อยู่ต่อก็สอบถามได้โค้ชออนมีประมาณ ห้าหก คนที่อยู่ต่อพี่สมคิดน้องโอพี่เล็ก พี่เล็กมุกดาหารเนาะพี่เบนอยู่ต่อแล้วแตงไทยแล้วมีใครอีก สี่ห้า คนเนาะก็ สอบถามเพิ่มเติมได้มีโปรแกรมใหม่เนาะก็ใครจะเรียนแบบโปรแกรมสั้นๆก็เรียนได้ใครจะอยู่ต่อก็อยู่ใคร ต้องการอะไรก็สอบถามโค้ชออนได้เพราะว่า โค้ชออนมาตรงนี้เพื่อให้แล้วก็ มีโปรแกรมนี้อีกเยอะมากเลยอีกปีหน้าสองปีหน้าเพราะว่าโค้ชออนจะเรียน เพื่อเอาข้อมูลตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับคนไทยนะคะที่ยังไม่มีข้อมูลนี้วันนี้ไปแล้วรักและคิดถึงทุกคนสวัสดีค่ะ